สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเปิดไพ่กันดูนะคะว่าความสัมพันธ์ที่คุณเจออยู่นะตอนนี้หรือกำลังจะเจอในเร็วๆนี้ เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห ทำไมมัน <laughs> เปิดมาใบแรกก็ มันเหมือนมีการนอกใจหรือหักหลังหรืออะไรกันเลยอะ อืม ที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกเหมือนแบบไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เหมือนกับว่า อืม หนึ่งนะ อาจจะรู้สึกว่าอยาก ถ้าคุณคบกับคนเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ย คุณก็อยากจะพิสูจน์ว่า เฮ้ย ฉันสามารถหยุดเขาได้ หรือในอีกกรณีหนึ่งมันก็เป็นลักษณะแบบ เขาควบคุมคุณตลอดเลย คุณไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ค่อยมีความสุขเลย อืม แล้วก็ มันเป็นการที่รู้สึกเหมือนแบบ ไล่ตามอยู่ตลอดเวลาเลยอะ อืม ดราม่าอีกแล้ว <laughs> เอ้ย แต่ว่า หลังจากเนี้ย หรือยังไงดีล่ะ เร็วๆเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ อืม จะได้กลับมามีชีวิตชีวา กับความรู้สึก อะไรอะ อาจจะ อาจจะมีความรักครั้งใหม่หรืออะไรเงี้ย หรือก็อาจจะเป็นคนเดิมนี่แหละ อืม ไหนดูสิ อืม คือมันเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกพอกับคนเก่าแล้ว มันทำให้เขารู้สึกว่า อ้าว จริงๆแล้วเขาก็รักคุณนี่หว่า อืม หรือถ้าเป็นคนใหม่ก็คือเป็นคนที่เคยเจ็บกับความรักมาก่อน เนี่ย สุดท้ายแล้วก็คือคุณจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ หรือถ้าเป็นความรักครั้งใหม่อะ มันก็จะค่อนข้าง มีความสุขหวานแหววสีชมพูเลยอะ อืม น่ะ เป็นเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยคุณต้องกลับมารักตัวเองก่อน เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนไม่ต้องไปวิ่งตามใคร เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะสุขจะทุกข์ก็คือตัวเราเองนะคะ ไม่มีใครมาช่วยอะไรเราได้นะ อืม เหมือน keyword ของคลิปนี้ก็คือว่า เออ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาผ่านอะไรมา ขอแค่คุณแบบรักตัวเองให้ได้อะ กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเอง แล้วคุณก็จะสามารถมีความรักที่ดีอีกครั้งได้นะคะ โอเคนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ